สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ วันนี้นะคะวันพามาดูอาหารสวีเดนที่วันประยุกต์เป็นอาหารไทย หลายๆครั้งนะคะ ด้วยความที่เราอยากประหยัดเงิน วันก็จะไม่กินอาหารที่ซื้อมาจากประเทศไทย หรือว่านำเข้าจากประเทศไทย วันจะพยายามใช้อาหารในสวีเดนนะคะ ซึ่งราคามันจะถูกควบคุม สวีเดนเขาจะมีการควบคุมสินค้าอุปโภคบริโภคให้ทุกคนสามารถจับต้องได้ คือเราสามารถกินได้โดยที่เราไม่ต้องรอว่าฉันจะต้องเป็นคนรวยไหมฉันถึงจะซื้อได้ เพราะฉะนั้นสินค้าจะถูกจำกัดราคา และคุณภาพและปริมาณให้ทุกคนสามารถจับต้องได้ เพราะฉะนั้นมันจะราคาถูกค่ะพี่ๆน้องๆ วันจะพามาดูไส้กรอกสวีเดนที่วันเอามาประยุกต์เป็นอาหารไทยค่ะ นี่เลยจ้า มันชื่อว่า Isterband นะคะ เป็นไส้กรอกคล้ายๆไส้กรอกอีสานหรือไส้อั่วบ้านเรา แต่มันไม่เปรี้ยว มันจะมีแบบเปรี้ยวและแบบไม่เปรี้ยวนะคะ วันไม่กินแบบฝรั่ง สามีกินแบบฝรั่ง วันก็ต้มมันฝรั่งไว้แล้ว แล้วก็เตรียมที่จะทอดให้เขาด้วยเนยนะคะ ส่วนตัววันเองดูอุปกรณ์อาหารไทยค่ะ ใบกะเพรา พริกแดง ต้นหอม หอมใหญ่ กระเทียม แครอท วันจะทำผัดกะเพราไส้กรอกฝรั่งค่ะ เราเรียกว่าอะไรดี ก็ไส้กรอกนั่นแหละค่ะ คล้ายๆกับไส้กรอก เดี๋ยวไปชมกันนะคะ หน้าตามันเป็นยังไงเรามาชมกันค่ะ นี่นะคะ หน้าตาเหมือนไส้อั่ว จะไม่เหมือนไส้กรอกซะทีเดียวนะคะ มันจะ ติดกันมาเป็นอยู่ในไส้หมูเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นหมูนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า เป็นหมูผสมเนื้อน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ชิ้นหนึ่งของสามีชิ้นหนึ่งของภรรยาค่ะ เดี๋ยววันจะทอดทั้งคู่เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยทำซอสกะเพราไปราดจ้า ไปกันเลยจ้า ก่อนที่วันจะเอาไปทอดนะคะ วันจะเจาะรูก่อนไม่ให้มันแตกค่ะ เพราะว่า มันก็เหมือนไส้กรอกนั่นแหละค่ะ แต่เขาไม่มีแบบ เครื่องปรุงข้างในแบบกระเทียมพริกไทยอะไรแบบรสจัดเหมือนเรานะคะ ต้องทอดต้องไฟอ่อนๆค่ะ ทอดเนยนะคะ ในขณะที่เรารอทอดไส้กรอกนะคะ เราก็มาเตรียมของ ที่เราจะทำซอสกะเพรา เพราะว่าวันจะไม่เอา ไส้กรอกลงมาผัดเป็นกะเพรา อันนี้ บางพื้นที่เรียกใบยี่หร่าใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นกะเพราใบใหญ่ แต่บ้านวันก็เรียกใบกะเพรานะคะ ที่บุรีรัมย์ถ้ากะเพราใบใหญ่แบบเนี้ย เราเรียกกะเพราควายค่ะ แต่ที่เมืองนอกไม่มีกะเพราใบเล็กๆนะคะ มีแต่แบบนี้ค่ะที่มาจากเมืองไทย วันก็จะ ซอยนะคะ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยค่ะ ซอยหยาบๆไปค่ะ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบใบที่ใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็ พริกแดง พริกแดงของมันก็จะเป็นพริกแดงที่ เอามา แช่ช่องฟรีซไว้ค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นพริกเวียดนาม ทำไมถึงคิดว่ามันเป็นพริกเวียดนาม หน้าตามันไม่เหมือนพริกไทยค่ะ แล้วพริกของไทยคือจะแพงมากๆเลยพี่ๆน้องๆ ของเวียดนามจะถูกกว่านะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ วันเป็นคนกินกระเทียมนะคะ สามีเหม็นบ้างไหม <laughs> เขาเหม็นบ้างค่ะ แต่เขาก็ไม่บ่นนะคะ ไม่เคยบ่นค่ะ หลายๆคนเป็นห่วงค่ะว่า เอ้ยวันมัวแต่ทำคลิป สามีเขารำคาญหรือเปล่า จะได้ยินเสียงเขาแบบ <coughs> อะไรแบบนี้เปล่านะคะ สามีวันเป็นคนสูบบุหรี่ค่ะ เขาก็เลยจะมีอาการแบบปกติของคนสูบบุหรี่นะคะ แต่เขาไม่เคยว่าอะไรเลยนะคะ การถ่ายทำคลิปของวัน ถ้าสมมุติว่าวันจะถ่ายคุณสามีวันต้องบอกเขาก่อนถามเขาก่อนค่ะ ว่าเขาโอเคไหมวันนี้นะคะ ถ้าเขาไม่โอเคเราก็ไม่ถ่ายคลิปเขานะคะ เป็นเหตุการณ์ปกติ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่วันถ่ายคลิปเขาจะรู้รับทราบ ทั้งหมดค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะพี่ๆน้องๆ สามีวันไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยขี้รำคาญค่ะ แล้วก็ อะไรที่วันทำแล้ววันมีความสุขนะคะ เขาก็โอเคค่ะ เพียงแต่เราไม่ล้ำเส้นใครแล้วก็ไม่ล้ำเส้นกันเท่านั้นพอนะคะ ส่วนตอนนี้สามีวันก็พักผ่อนชิลๆอยู่ในห้องของเขา ในพื้นที่ของเขานะคะ วันก็จะอยู่ในครัว วันก็จะสามารถทำอะไรได้ ก็ได้ที่วันอยากจะทำค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ใส่ต้นหอมด้วยค่ะ วันนี้เครื่องเราเยอะนะ นานๆถึงจะมีผัก เยอะๆ ไม่ได้มีทุกครั้งนะจ๊ะ มันฝรั่งสุกแล้วค่ะ แล้วก็รอให้ไส้กรอกสุกแล้วเดี๋ยววันค่อยมาผัดซอสกะเพรานะคะ โอ้โห กินคนเดียวเครื่องเยอะไปไหม <laughs> กินให้อร่อยพี่น้อง กินให้มันแบบรสชาติมันแบบเต็มที่เต็มที่ อ๋อ Snart luktar ผัดกะเพรา komma du. Det är luktar starkt. เออ บอกแล้วว่า luktar starkt รสดีนะคะ สามีนั่งกินข้าวอยู่ค่ะ วันบอกว่าเธอระวังนะ ผัดกะเพรามันจะรสชาติฉุนมากนะคะ Ikke stark på den? Ja. <coughs> โอ้ย ทำเป็นแบบน้ำซอสค่ะ ตอนนี้วันอุ่นต้มหัวปลาที่เราทำเมื่อวานด้วยนะคะ กับข้าวล้น กับข้าวล้นเลยวันนี้ ชิมก่อนจ้า แล้วเดี๋ยวเราใส่กะเพราค่ะ แล้วก็เสร็จนะคะ โอ้ย โอ้ย อร่อย <coughs> โอ้ย เผ็ด โอ้ย เค็ม พี่ๆ น้องๆ เค็มแล้วก็เผ็ดด้วย <coughs> โอ้ ใส่กะเพรากับหอมซอยค่ะ เสร็จแล้วจ้า ตอนนี้วันปิดไฟแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปทานกันค่ะ ส่วนคุณฝรั่งอิ่มแล้วนะคะ ภรรยายังไม่ได้กินทุกครั้งเลยนะคะ แกชอบแซวว่าอาหารไทยทำใช้เวลาเยอะมาก Riktig ผัดกะเพรา Vill du ha lite?
I Thailand, inte i Sverige.
อย่า เวลาเขาอยู่ที่เมืองไทยเขาจะกินอาหารไทยค่ะ Vad hittar mat du vet om beställning ต้มยำ ต้มข่าไก่ ดูทาน beställning ต้มข่าไก่ เสร็จแล้วจ้า หน้าตาผัดกะเพราไส้กรอกของเราค่ะ ไส้กรอกฝรั่งค่ะ